สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนางไหมไพ่ยิปซี ช่องการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random นะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สามดาบ เขาอยากจะบอกว่าเขาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เขาเจ็บปวดหัวใจ จากภาพนะคะก็จะจะมี สมุดนะคะแล้วก็มี ปากกา นะคะแล้วก็ มีดาบสามดาบอยู่ในห้องนอนนะไพ่ไพ่สำรับนี้หมายถึง เขานอนเจ็บปวดหัวใจ อยู่คนเดียวที่ห้องนอนของเขานะคะเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะเขาเจ็บปวดหัวใจมากๆนะคะที่คุณได้บินหนีออกไปแล้วนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขา อยากที่จะ ตามคุณนะ จากภาพนะคะคุณบินหนีออกไปจากนอกหน้าต่างแล้วเขาเจ็บปวดหัวใจมากๆเขาบอกว่าเขาอยากจะตามคุณ อยากจะตามมาพูดมาคุยมาอธิบาย นะคะถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะคะ คือคุณก็เงียบไปแล้วคุณไม่ได้โพสต์สตอรี่อะไรหรือคุณ ก็เงียบเงียบไป ช่วงนี้เขาอยากจะตามสืบตามส่องคุณนะคะสถานการณ์แอบรักแอบชอบ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วคุณอาจจะเงียบ หรือคุณอาจจะมีเรื่องที่โฟกัสหลายๆอย่างก็เลยเงียบกับเขาเขาอยากจะ มาหาคุณ นะคะเขาอยากมาหาคุณ เขาอยาก ที่จะถามไถ่ อยากที่จะตามคุณมาอยากที่จะพบเจอตัวเป็นๆและได้พูดคุยกันเคลียร์ใจ นะคะถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on แล้ว เขานอนทุกข์ระทมขมขื่นเจ็บปวดหัวใจมากๆและเขาอยากจะเจอคุณในทุกๆที่ทุกๆเวลาเลยค่ะ เออ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ เขาเนี่ยอยากที่จะ พูดคุยกับคุณอยากจะบอกความรู้สึก ว่า เขาเนี่ย รัก และชื่นชมคุณมากๆคุณมีค่าสำหรับเขามากๆเลยนะคะ Ace of Wands เนี่ยเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะทุกๆสถานการณ์ที่แม่หมอกล่าว ไปนะข้างต้นนะ คือมีการอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ใจกับคุณมากๆนั่นเอง Queen of Wands นะคะคือคุณคนเดียวเท่านั้น คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ อยู่ในใจของเขาและแคร์ ความรู้สึกของคุณ มากๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ เขา แบบอยากที่จะ ได้เคลียร์ใจกับคุณค่ะนะมีอาการแบบ อยากเคลียร์ใจมากๆ Ten of Cups Tower Four of Swords สี่ดาบ Nine of Swords Page of Cups ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นะ เอ่อ คือ เขาเนี่ย ก็ยังรักคุณเสมอ นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะ เขา ยังคงจะรักคุณ เสมอนะคะ เขาเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ นะ เขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ เสมอ นะ ยังเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในใจของเขานะ อาจจะเป็นแบบสถานการณ์นิ่งเงียบหรืออาจจะมีประเด็นมีปัญหากัน หรืออาจจะแบบ ไม่ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกไม่คุยไม่เคลียร์ใจไม่ อ่า ไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นี้ อ่านะคะ คือ อาจจะเป็นเขาก็ได้คุณก็เลยเลือกที่จะเงียบไป เขาอยากบอกกับคุณว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ มาดูซิว่าเขามีข้อความฝากถึงคุณว่าอะไรนะ Though I never say I love you but I do ถึงแม้ จะไม่เคย บอกรักคุณเลย แต่ฉันก็รักเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ในบางสถานการณ์ก็คือ ไม่เคยบอก ไม่เคยพูดความในใจ และอยากที่จะพูดเหลือเกินวันนี้นะคะ มีพลังงานแห่งความอยากที่จะพูดบอกคุณหรือเคลียร์ใจนะคะ I wish to love and always love ฉันอยากจะรัก แล้วก็รักตลอดไปเนี่ย คือเขาอยากจะบอกว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เขาก็ยังคงรักคุณนะคะ ยังรักและคิดถึงอยู่เสมอนะคะ เนี่ย ฉันอยากจะรักและก็จะรัก ตลอดไปนะ Those eyes are so meaningful. ดวงตาคู่นั้นมีความหมายมาก คุณกับเขาเคยมองตากันหรือเขามองโปรไฟล์ของคุณดวงตาของคุณทำให้เขารู้สึกแบบตราตรึงใจมีความหมายมากนะคะ I hate myself that's my that I'm still waiting for you ฉันเนี่ยเกลียดตัวเองจังเลยที่ยังคงคอยคุณหมายถึงก็อาจจะเงียบกันไป แล้วเขาก็ยังคงคอยคุณเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกเกลียดตัวเอง <laughs> ที่ยังคงคอยคุณนะคะ I want you to remember me with good memories นะ ฉันอยากให้คุณมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับฉัน ก็หมายความว่าตอนนี้อาจจะเงียบกันไป อาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณมีความทรงจำที่ดี ไม่ไม่อยากให้ไปเข้าใจอะไรเขาผิด เขาถึงอยากที่จะเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองนะคะในวันนี้